กราบเรียนประธาน วุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายปิยพันธ์ นิมมานเหมินท์ รองประธานคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคนที่3และในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคณะที่3ซึ่งมีหน้าที่และอำนาจในการศึกษาติดตามการดำเนินงานของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตง.ได้พิจารณาศึกษารายงานการตรวจสอบสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินประจำปีงบประมาณ 2563 โดยกรมบัญชีกลาง และกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้ว ขอรายงานความเห็นพร้อมทั้งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ ตามที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ วุฒิสภาดังนี้ ทั้งนี้ การพิจารณาศึกษา รายงานการตรวจสอบสตง.ของคณะกรรมาธิการ ในครั้งนี้ เป็นการพิจารณารายงานของปีงบประมาณพ.ศ. 2563 ย้อนหลัง ซึ่งทำให้บางเรื่องที่คณะกรรมาธิการ ได้ตั้งข้อสังเกตไว้ อาจได้รับการแก้ไขหรือดำเนินการไปแล้ว 1. ที่มาของรายงาน พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 มาตรา 74 กำหนดให้กรมบัญชีกลาง โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการกำกับการตรวจสอบ แต่งตั้งคณะผู้ตรวจสอบ จากเจ้าหน้าที่ในกรมบัญชีกลาง1ขึ้น1คณะ ตามจำนวนที่เพียงพอ ต่อการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบสำนักงาน โดยให้คณะผู้ตรวจสอบมีหน้าที่และอำนาจ เช่นเดียวกับที่ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน มีหน้าที่และอำนาจ ในการตรวจเงินแผ่นดินของหน่วยรับตรวจ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์มาตรฐานเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดิน มาตรา 27 อนุ 2 แล้วทำรายงานเสนอผลการตรวจสอบต่อคณะกรรมการกำกับการตรวจสอบ คณะกรรมการ สภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภาและคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบและดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไป 2. ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ ของคณะกรรมาธิการต่อผู้ตรวจสอบ กรมบัญชีกลาง 2.1 ภาพรวมของรายงาน การตรวจสอบมีโครงสร้าง การรายงานที่เป็นระบบ มีการ ระบุหลักการและวิธีการตรวจสอบ วัตถุประสงค์ของการตรวจสอบ การอ้างอิงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และแสดงผลการตรวจสอบจำแนกตามประเภทการตรวจสอบ พร้อมทั้งนำ ตัวเลขข้อมูลประกอบ รวมทั้งการตั้งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ ต่อ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องสามารถศึกษาวิเคราะห์ และทำความเข้าใจได้ชัดเจนเป็นรูปธรรม โดยมี เพียงบางประเด็นเท่านั้นที่ต้องการความชัดเจน มากขึ้น 2.2 หลักการในการตรวจสอบ 2.2.1 คณะผู้ตรวจสอบ ควรระบุวัตถุประสงค์ของการตรวจสอบ และรายงานผลการตรวจสอบให้ชัดเจน ตามหลักเกณฑ์มาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดินที่ประกาศโดยคณะ กรรมการตรวจเงินแผ่นดิน โดยเฉพาะในเรื่องการตรวจสอบการดำเนินการ ควรต้องระบุวัตถุประสงค์การตรวจสอบ และรายงานผลการตรวจสอบให้ครอบคลุมการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในการดำเนินงานด้วย 2.2.2 โดยที่สตง.เป็นหน่วยงานของรัฐ ตามพระราชบัญญัติแผน และขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ พ.ศ. 2560 ซึ่งกำหนดให้หน่วยงานของรัฐ ซึ่งหมายรวมถึงองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ มีหน้าที่ดำเนินการให้เป็นไปตามแผนการปฏิรูปประเทศ เพื่อให้การปฏิรูปประเทศบรรลุผลสัมฤทธิ์ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในแผนปฏิรูปประเทศ ดังนั้นคณะผู้ตรวจสอบ ควรตรวจสอบความคืบหน้าการดำเนินงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ว่ามีความคืบหน้าและเป็นไปตามเป้าหมายและตัวชี้วัด ตามแผนปฏิรูปประเทศหรือไม่ ทั้งนี้ หากการตรวจสอบของคณะผู้ตรวจสอบได้ดำเนินการแล้ว ก็ควรระบุไว้ในหลักการและวิธีการตรวจสอบให้เห็นชัดเจนด้วย 2.3 การติดตาม การแก้ไขปัญหาที่ได้รับมอบหมายหรือที่ได้รับคำแนะนำ 2.3.1 การเบิกจ่ายเงินงบประมาณ กรณีสตง.มีการใช้จ่ายเงิน และการเบิกจ่ายเงินงบประมาณไม่เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี ซึ่งสตง.มีการเบิกจ่ายงบลงทุนเพียงร้อยละ 26.18 และมีเงินเหลือจ่ายเป็นค่าใช้จ่าย บุคลากรจำนวนมาก จากที่ได้รับการจัดสรร กรณีนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้ว ในปีงบประมาณก่อน คณะผู้ตรวจสอบควรกำกับติดตามให้สตง.เร่งหาสาเหตุ วางแผนและแนวทางในการเบิกจ่ายงบประมาณ ให้มีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามมติครม.และควรให้ความสำคัญ ต่อการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินงบประมาณของสตง.อย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการที่สตง.นำเงินเหลือจ่ายด้านบุคลากรจำนวนมากเข้ากองทุน ซึ่งตามกฎหมายวิธีการงบประมาณ ระบุว่างบประมาณ รายจ่ายคือเงิน จำนวนเงินอย่างสูง ที่อนุญาต ให้จ่ายหรือก่อหนี้ผูกพัน ได้ตามวัตถุประสงค์ และระยะเวลาที่กำหนดไว้ ดังนั้นเงินเหลือจ่าย จากการใช้จ่ายที่บรรลุวัตถุประสงค์แล้วเท่านั้น ที่จะนำเข้ากองทุนได้ การมีเงินเหลือจ่าย จากค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรเป็นจำนวนมาก และนำเงินเหลือจ่ายนี้เข้ากองทุน รวมทั้งขอรับการจัดสรรงบประมาณด้านบุคลากร ในปีถัดไปอีกย่อมไม่ชอบด้วยเหตุผล 2.3.2 กรณีความล่าช้าในการก่อสร้างอาคาร กรณีที่คณะผู้ตรวจสอบพบว่าการก่อสร้างอาคาร มีปัญหาความล่าช้า <coughs> มาอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับการที่คณะกรรมการกำกับการตรวจสอบ ได้มอบหมายให้กรมบัญชีกลาง แจ้งสตง.ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง ซึ่งกรมบัญชีกลางได้รายงานไว้แล้ว ในรายงานการตรวจ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินประจำปีพ.ศ. 2562 ดังนั้นคณะผู้ตรวจสอบ ควรกำกับดูแลให้สตง.เร่งรัดดำเนินการ ก่อสร้างโดยเร็ว เพื่อมิให้เกิดผลกระทบต่อการใช้เงินแผ่นดิน และการป้องกันมิให้ประเทศชาติเกิดความเสียหาย รวมทั้งคณะผู้ตรวจสอบ ควรรายงาน ให้ทราบผลการสอบข้อเท็จจริง ไว้ในรายงานการตรวจสอบสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินประจำปี 2563 ครั้งนี้ด้วย 2.3.3 กรณีการจัดเก็บค่าธรรมเนียม จากรายงานครั้งนี้ ที่รายงานว่าสตง.ได้ตั้งคณะทำงานศึกษาผลการบังคับใช้ระเบียบ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินว่าด้วยการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการปฏิบัติงานด้านการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2562 เพื่อพิจารณาปรับลดหรือยกเว้นค่าธรรมเนียม และได้มีการเสนอ ความเห็นต่อคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินแล้ว แต่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ได้ชะลอการพิจารณาเรื่องการปรับลดหรือยกเว้นดังกล่าว เนื่องจากมีประเด็นข้อสังเกตเกี่ยวกับการจัดเก็บค่าธรรมเนียมของคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระรัฐธรรมนูญนั้น คณะผู้ตรวจสอบควรรายงานความคืบหน้าเรื่องดังกล่าว ปัจจุบันคณะ กรรมการกำกับการตรวจสอบผู้ตรวจสอบ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินว่าได้มีการดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไร 2.4 การกำกับดูแล ให้การปฏิบัติงานในฐานะที่เป็นองค์กร ต้นแบบ ของการตรวจสอบการเงินและบัญชี ตามนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินและหลักเกณฑ์มาตรฐานเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดิน 2.4.1 กรณีที่คณะผู้ตรวจสอบพบว่ามีการปฏิบัติงานที่ผิดพลาดบกพร่อง หลายกรณี ที่เกิดขึ้น ซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง เช่นการบันทึกบัญชี ไม่ตรงตามประเภทรายการบัญชี และเกินการเบิกค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถเบิกได้ตามระเบียบเป็นต้น คณะผู้ตรวจสอบควรต้องกำกับ ดูแล และดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยสตง.ควรมีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นอีกในปีงบประมาณต่อๆไป 2.4.2 กรณีที่รายงาน ของผู้สอบบัญชี เป็นรายงานแบบ ไม่มีเงื่อนไข ซึ่ง เป็นเช่นนี้มาหลายปีต่อเนื่อง แต่เมื่อพิจารณาข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามรายงานการเงินและบัญชีของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินโดยกรมบัญชีกลาง ทั้งในปีงบประมาณ ปี 2562 และ 2563 พบว่าการเงินและบัญชีของสตง.มีปัญหาหลายประการที่เกิดขึ้น อย่างต่อเนื่อง ดังกล่าวมาแล้วข้างต้น ดังนั้นในรายงานการตรวจสอบบัญชี ควรระบุว่าเป็นการรายงานตรวจสอบแบบมีเงื่อนไข เพื่อให้ผู้ใช้งบ การเงินได้ทราบถึงข้อเท็จจริงเหล่านี้ 2.5 การส่งรายงานการตรวจเงินการตรวจสอบสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เนื่องจากรายงานการตรวจสอบสตง.ฉบับล่าสุด ปีงบประมาณพ.ศ. 2563 ทำให้รัฐสภาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องพิจารณาศึกษาเป็นการย้อนหลัง ซึ่งหากรัฐสภา มีข้อสังเกต ข้อเสนอแนะใดๆ ก็จะเป็นการ ให้ข้อสังเกตหรือข้อเสนอแนะย้อนหลัง ดังนั้นคณะผู้ตรวจสอบควรวางแผนปรับปรุงวิธีการตรวจสอบสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน โดยมีเป้าหมายกำหนดเวลาให้ชัดเจน เพื่อให้สามารถส่งรายงานการตรวจสอบที่เป็นปัจจุบัน มายัง สภาในโอกาสแรก ทั้งนี้คณะผู้ตรวจสอบ อาจแบ่ง เป็น2ชุด โดยชุดที่1ทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของสตง.ในปีงบประมาณที่ยังค้างเป็นการย้อนหลังให้แล้วเสร็จ ซึ่งเมื่อตรวจสอบแล้วเสร็จก็ยุติไป ส่วนชุดที่2ทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของสตง.ในปีงบประมาณปัจจุบัน ซึ่งจะทำให้ปัญหาการตรวจสอบ สำนักงานการตรวจสอบเงินแผ่นดิน สะสมล่าช้าเป็นการย้อนหลังหมดไป 3. ข้อสังเกต ข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการ ต่อสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน 3.1 ด้านการเงินและบัญชี กรณีสตง.มีการปฏิบัติงานที่ผิดพลาดบกพร่อง หลายกรณีที่เกิดขึ้นซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง เช่นการบันทึกบัญชีไม่ตรงตามประเภทรายการ บัญชี การควบคุมภายในยังไม่เหมาะสมเพียงพอเป็นต้น รวมทั้งการบริหารจัดการครุภัณฑ์ กรณีศูนย์ เทคโนโลยีสารสนเทศไม่ส่งรายงานการตรวจสอบคอมพิวเตอร์ประจำปี ไปยังสำนักงานบัญชีและการคลัง และสำนัก บริหารงานกลาง มีการบันทึกจำนวนครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ไม่ครบถ้วนเป็นต้น สตง.
ควรเร่งหาสาเหตุ แก้ไขปัญหา ในการวางแผน สนับสนุนงานระบบสารสนเทศ รวมทั้งคอมพิวเตอร์และเครื่องอุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย ให้เพียงพอ ทั่วถึงต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ทั้งในส่วนกลางและในส่วนภูมิภาค ตลอดจนมีการกำหนดระบบการควบคุมภายใน เกี่ยวกับการโอนการยืมคอมพิวเตอร์ให้ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ 3.2 การปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับ กรณีเจ้าหน้าที่ รับผิดชอบส่งรายงานการเงินให้ผู้บริหารล่าช้า ทั้งรายงานรายเดือนรายไตรมาส และรายงานประจำปี รวมทั้งการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่ไม่สามารถเบิกได้ตามระเบียบ เป็นกรณีที่เกิดขึ้นซ้ำๆต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎหมายกฎระเบียบ ดังนั้นสตง.ควรเร่งรัดสาเหตุ และแนวทางป้องกันปัญหาดังกล่าว และควรต้องดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไป 3.3 การดำเนินงาน 3.3.1 สัดส่วนงบประมาณรายจ่ายสตง.มีค่าใช้จ่าย บุคลากรจำนวน 2,134.17 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 70.26.36 ของรายได้จากงบประมาณประจำปีงบประมาณ 2563 สำหรับเรื่องนี้สตง.ควร หามาตรการเร่งรัดในการวางแผนควบคุม ค่าใช้จ่ายด้านบุคลากร รวมทั้งควรนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาสนับสนุนการทำงาน เพื่อทดแทนกำลังคน และเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบ หน่วยรับตรวจ นอกจากนี้ควรปรึกษาหารือกับสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเพื่อหาแนวทางในการควบคุมอัตรากำลัง และงบประมาณค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรด้วย 3.1.2 การเบิกจ่ายเงินงบประมาณ สตง.มีการใช้จ่ายเงิน และเบิกจ่ายเงินงบประมาณไม่เป็นไปตามมติครม.คณะรัฐมนตรี ซึ่งกำหนดเป้าหมายการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2563 การใช้จ่ายภาพรวมร้อยละ 100และการใช้จ่ายงบลงทุนร้อยละ 100โดยสตง.มีการเบิกจ่ายงบลงทุนเพียงร้อยละ 26.18 และมีเงินเหลือจ่ายเป็นจำนวนมาก สตง.ควรเร่งหาสาเหตุวางแผน และแนวทางการแก้ไขการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ให้มีประสิทธิภาพ และให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี ทั้งนี้สตง.ควรให้ความสำคัญต่อหลักการ ที่ถูกต้องของการนำเงินเหลือจ่ายเข้าบัญชี กองทุน กล่าวคือ ควรใช้จ่ายเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร ให้บรรลุวัตถุประสงค์ และเป้าหมาย ของแผนงานหรือโครงการนั้นๆซึ่งตามกฎหมายวิธีการงบประมาณระบุว่า งบประมาณรายจ่าย คือจำนวนเงินอย่างสูงที่อนุญาตให้ใช้จ่ายหรือก่อหนี้ผูกพันได้ ตามวัตถุประสงค์และระยะเวลาที่กำหนด ดังนั้นเงินเหลือจ่าย จากการใช้จ่ายที่บรรลุวัตถุประสงค์แล้วเท่านั้น ที่จะนำเข้ากองทุนได้ การนำเงินเหลือจ่าย ด้านบุคลากรเป็นจำนวนมาก เข้ากองทุน รวมทั้งขอรับการจัดสรรงบประมาณด้านบุคลากรในปีถัดไปอีก จึงไม่น่าชอบด้วยเหตุผล 3.3.3 การดำเนินงานตามแผนงาน สตง.ดำเนิน โครงการตามยุทธศาสตร์การตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2562 ถึง 2565 จำนวน 27 โครงการ แต่มีความล่าช้า ในการดำเนินงาน กว่าแผนที่กำหนดไว้ จำนวน 24 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 88.89 เช่น โครงการพัฒนา แนวปฏิบัติ คู่มือการตรวจสอบ และระบบการประกันคุณภาพ โครงการดำเนินการมาตรการทางแพ่งและการปกครองตามแผนปฏิรูปการปกครองประเทศเป็นต้น รวมทั้งโครงการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน อิเล็กทรอนิกส์แบบบูรณาการ Thailand Smart e-Audit หรือ TSEA ให้เป็นไปตามเป้าหมาย จากกรณีดังกล่าว สตง.ควรต้องมีการ วางแผนการดำเนินงาน และบริหารจัดการ การดำเนินการตามแผนโครงการให้มีประสิทธิภาพ โดยคำนึงถึงความเสี่ยง ที่อาจกระทบต่อแผนงานโครงการ นอกจากนี้ในการตรวจสอบรายงานการเงินของหน่วยรับตรวจ สตง.ควรวางกลยุทธ์ในการตรวจสอบหน่วยรับตรวจ และจัดทำแผนการตรวจสอบให้เป็นไปตามบทบัญญัติ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พ.ศ. 2561 และพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง พ.ศ. 2561 รวมทั้งควรเร่งพัฒนาโครงการ พัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน อิเล็กทรอนิกส์แบบบูรณาการ Thailand Smart e-Audit หรือ TSEA และให้ความเห็นชอบในการเห็นชอบผู้สอบบัญชีอนุญาตให้มาเข้ามาช่วยสนับสนุนการดำเนินงานด้านการตรวจ สอบหน่วยรับตรวจ ทั้งนี้เพื่อรักษา ประสิทธิภาพการใช้จ่ายเงินแผ่นดิน และรักษาวินัยการเงินของรัฐ และเพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติตามกฎหมายที่ระบุทั้งสองฉบับดังกล่าว 3.3.4 การก่อสร้างอาคาร การก่อสร้างอาคารธรรมาภิบาลณจังหวัดชลบุรี มีการก่อสร้าง อาคารอำนวยการแล้วเสร็จ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2552 ปัจจุบัน ใช้เก็บเอกสาร และมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาอาคารอำนวยการ โดยในปีงบประมาณ 2563 สตง.ยังไม่มีแผนบริหารจัดการที่ชัดเจน และยังเกิดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง 2. กรณีการก่อสร้างอาคารสำนักงานที่ทำการสตง.แห่งใหม่ พร้อมสิ่งก่อสร้าง มีความล่าช้า ซึ่งสตง.ได้รับการจัดสรรงบประมาณตั้งแต่ปีงบประมาณ 2553 จนถึง 2554 และได้มีการเช่าพื้นที่ ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อทำการตรวจสอบ โดยเริ่มนับระยะเวลาเช่า ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2561 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2576 เป็นเวลา 15 ปี โดยได้มีการจ่ายค่าเช่าตั้งแต่เดือนตุลาคม 2561 และปีงบประมาณ และในปีงบประมาณ 2563 ได้เริ่มดำเนินการ จ้าง ออกแบบอาคารที่ทำการ พร้อมทั้งสิ่งก่อสร้าง ทั้งนี้คณะกรรมการกำกับการตรวจสอบได้มอบหมายให้กรมบัญชีกลาง แจ้งสตง.ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง โครงการก่อสร้างทั้งสองแห่งดังกล่าว ดังนั้นสตง.ควรเร่งแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วน เพราะได้รับการจัดสรรงบประมาณสำหรับการก่อสร้าง อาคารสถาบันธรรมาภิบาล มาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2551 และอาคารสำนักงานใหญ่ ตั้งแต่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2553 นอกจากนี้ควรเปิดเผยผลการตรวจสอบของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง ที่คณะกรรมการตรวจสอบ กำกับการตรวจสอบให้จัดตั้งขึ้น และควรรายงานผลการตรวจสอบต่อคณะกรรมการการตรวจสอบ โดยเร็ว เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้อง ทั้งนี้เพื่อเป็นการรักษาวินัยการเงินการคลังและเพื่อแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการบริหารแผนและโครงการ 3.3.5 กองทุนการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน กรณีรายงานระบุ การบริหารจัดการกองทุนพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน มีข้อบกพร่อง กล่าวคือ การบันทึกบัญชีไม่ถูกต้องครบถ้วน ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลในรายงานการเงินตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐ สำหรับรายงานที่ต้องมีการ เปลี่ยนแปลงนโยบายการเงิน รายงานนโยบายการบัญชี และไม่ปรับปรุงรายงานการเงินย้อนหลังของปีก่อน รวมทั้งไม่ระบุเหตุผล ของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายบัญชี ซึ่ง โดยที่เป็นปัญหาดังกล่าวข้างต้น เป็นปัญหาหลักการสำคัญ ด้านการเงินและการบัญชีในปีงบประมาณก่อน ดังนั้นคณะกรรมการกองทุนควรเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเร่งด่วน เพื่อให้การบริหารจัดการกองทุนมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด นอกจากนี้คณะกรรมการกองทุน ควรแยกแยะ แนวทางการนำเงินเหลือจ่ายเข้ากองทุนให้ชัดเจน เพื่อเป็นไปตามหลักการที่ถูกต้องตามที่ได้กล่าวแล้วข้างต้น และเพื่อให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน จะได้เป็นแนวทาง ที่ดีของการใช้จ่ายเงินงบประมาณอย่าง มีประสิทธิภาพต่อไปด้วยขอบคุณครับ